เอ๊ะ วันนี้มาตัดกฐินมาเจอร้านนี่แหละตั้งชากาแฟสด ที่เดิมบางนางบวชนะ ออกจากเดิมบางมุ่งหน้าไปทางอำเภอด่านช้างตรงหัวเขานี่แหละ จะอยู่ขวามือนะร้านเขาน่ารักมาก ตกแต่งได้สวยงาม
แก้วละแก้ว
กาแฟสดกาแฟสด
โอเคแล้ว
ตั้งชากาแฟสดโอ้โหดูบรรยากาศ
ไปร้านแดงโซดาครับ
จอดรถจอดราสะดวกสบายเลย นี่ประมาณนี้
เขาเอาแดงโซดานั่นแหละจะดูแดงโซดาหรืออะไร
แดงโซดา แดงโซดาแดงโซดา
เออแดงเอาแค่สองแก้วพอเนาะ
ค่ะแล้วก็ที่ของลูก
ทำอะไร
มะนาว
เขามีอะไรมั่ง
อ่ะ
เป็น3 แก้วนะคะ
อ่ะโอเคโอเค
ขนมปังก็มี โอ้ ฮู้ฮู้ มาเรียกขนมเรียกเอาขนมไปกิน มาเรียกเอาขนมไปกิน นี่ ขนมปังขนมอะไรมีหมด
ขนมตุ๊บตับตุ๊บตับ
ผ่านไปผ่านมาแวะเลย มีทุกเมนู
ยิ่งจะสั่งอะไร
ก็จางโซดาไม่มีเหรอ
ก็มีแต่เจ้าไม่สั่งอะไรน้ำผึ้งปั่นอะไรกิ้งอะ
โอ้นู่นของน้องนู่น
พี่ผู้ชาย
อ๋อพี่ผู้ชาย
ของน้องไม่ใช่ของเราเอาขนมอะไร หยิบเลยหยิบเลย
มาด้วยกันปะคะ
เปล่าคนละเจ้าไม่เป็นไร
นั่นคนนั้นต่างหาก
ของเราสองแก้วของเขาแก้วหนึ่งก็เวลาเราจดไว้ไม่เสียหาย เนี่ยนะ
ลูกค้าเขาเต็มเลย
กับ
เขาก็จะมีขนมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
นี่ก็อร่อยนะ
มุ่งหน้าออกจากเดิมบางขวามือเลย ตรง วัดกำมะเชียงเนาะเลยวัดกำมะเชียงมา เลยมาประมาณสัก100 เมตรนะครับผมจะอยู่ขวามือนะ จากเดิมบางมา
25 บาท
ไปทางด่านช้างนี่แหละ เจอซุ้มกาแฟเล็กๆที่ทำขายหน้าบ้านเขาบรรยากาศดีสุดๆ
25 บาท อันนี้ไอ้ตุ๊บตับ 20 25 20 บาท เอา20 บาท
ใครเคยมาแวะคอมเมนต์บอกเลยนะ
นี่อันนี้เท่าไหร่นี่25
นี่สับปะรดอะไร
อันนี้น่ากินว่ะ
นี่เป็นขนมปังปิ้งมั้ง
นี่อะไรวะ
อะไรนะหลอดๆนั่นน่ะ
นี่ส้มจะเอาอะไร นี่สับปะรดอยู่นี่
มีที่ของ
สับปะรดเอาอะไร
มีสับปะรดด้วย
ไม่เอา
ฝั่งนี้อ่ะ
จะเอาอะไรอ่ะ
เหมือนกัน
โอ้ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่หลากหลาย
แอปเปิ้ล
เนี่ยต้องเอาแบบเนี้ยมา
เลือกเอาเองเขาวะ
แต่เขาตกแต่งดีนะ
เออ
แต่งร้านได้ดีเลยอ่ะ ข้างในก็เป็นร้าน วัสดุก่อสร้าง โอ้ โคตรเหมาะโคตรเหมาะโคตรเหมาะ ริมถนนที่จอดรถสะดวกสบาย
ไป ไม่เอาอะไรอีกกันเนี่ย
ประมาณนี้
นี่จะเอาเองสับปะรด
ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะเนี่ยอาชีพทำเงินนะครับผม
เอาเป้า
โคตรเลย
ไป คนเดียว25 บาทนี่ก็25 บาท
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะ โอ้แม่ค้า
ฮะ แม่ก็ต้องกินนมไปไอ้ของเซเว่นที่มันนิ่มๆมาเดี๋ยวสักกลับซื้อให้ทีนี้แม่กินไม่ได้
เปิดทุกวันหรือเปล่าครับเนี่ย เปิดทุกวันเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะกันก็แล้วกัน
แม่จะกินใบเตยกับไอ้นมนิ่มๆ เออน้ำมันบดเลยนะเท่าไหร่ มันบด